ลักษณะของนิ้วมือนะครับ ก็สามารถที่จะนำมาทำนายได้เหมือนกันนะครับ ตามมาดูกัน นิ้วชี้นะครับ ยาวกว่านิ้วนางนะครับ อันนี้เราวัดจากโคนนิ้วจนถึงปลายนิ้วนะครับ คนเหล่านี้เป็นคนที่หยิ่งทะนงนะครับ มีความมักใหญ่ใฝ่สูงนะครับ นิ้วกลางใหญ่กว่านิ้วอื่นนะครับ คนเหล่านี้เขาจะมีความสนใจในเรื่องของไสยศาสตร์ แล้วก็เรื่องลี้ลับนะครับ นิ้วกลางเกนะครับ แต่ต้องเกมาตั้งแต่เกิดนะครับ คนเหล่านี้เขาจะมีความดุร้ายนะครับ ช่วงที่สองของนิ้วกลางนะครับ ใหญ่กว่านิ้วอื่นนะครับ อันนี้เขาจะเป็นคนที่รักธรรมชาตินะครับ ชอบปลูกต้นไม้นะครับ นิ้วก้อยนะครับ ยาวเท่ากับนิ้วนางนะครับ คนเหล่านี้มักเป็นนักประพันธ์ นักพูด หรือว่านักปรัชญานะครับ นิ้วก้อยแหลมนะครับ คนนิ้วก้อยแหลมเนี่ยจะไวต่อความรู้สึก นิ้วก้อยช่วงที่หนึ่งใหญ่นะครับ เป็นคนที่มีความคิด แล้วก็เป็นคนที่มีความอดทนนะครับ นิ้วก้อยช่วงที่สองใหญ่นะครับ คนเหล่านี้เป็นคนที่ฉลาด แล้วก็มีความสามารถ นิ้วก้อยช่วงที่สามใหญ่นะครับ ถ้าใครที่มีนิ้วก้อยช่วงที่สามใหญ่เนี่ย ส่วนมากมักเป็นคนที่ตลบตะแลง ปิ้นป้น หลอกลวง น้ำกลิ้งบนใบบอนไปเรื่อยๆนะครับ นิ้วนางยาวกว่านิ้วกลางนะครับ คนเหล่านี้มักชอบเล่นการพนัน หมุนเงินเก่งนะครับ นิ้วนางนะครับ มีเส้นตั้งตรงนะครับ ตลอดนิ้วเลยนะครับ หนึ่งเส้นนะครับ คนเหล่านี้มักร่ำรวยมีทรัพย์สินเงินทองนะครับ แต่ถ้านิ้วนางนะครับ มีเส้นตั้งตรงสามเส้นนะครับ คนเหล่านี้ต้องระวังนะครับ ว่าจะถูกเพศตรงข้ามหลอกลวงนะครับ ถ้าช่วงที่สามของนิ้วนางนะครับ มีเส้นตั้งตรงนะครับ ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุและความหายนะนะครับ แต่ถ้าโดยรวมแล้วนะครับ ช่วงที่หนึ่งใหญ่เนี่ยเป็นคนที่มีน้ำใจ แล้วก็มักจะเอาใจใส่ในเรื่องของงานนะครับ แต่ถ้าช่วงที่สองยาวนะครับ จะเป็นคนที่มีความคิดดีมีเหตุผลนะครับ ถ้าช่วงที่สามอวบอูมดีนะครับ เขาจะเป็นคนที่มีความสุขกายสุขใจนะครับ แต่ถ้าช่วงที่สามแฟบแบนนะครับ คนเหล่านี้เป็นคนเห็นแก่ตัว แล้วก็มีความเกียจค้านนะครับ